สวัสดีครับ ผมนายชาญชัย กุมภา ตัวแทนสมาชิกกลุ่มที่สาม บรรยายเรื่องการถ่วงน้ำหนักของคอนกรีต ขั้นตอนการปฏิบัติงานขั้นที่หนึ่งนะครับนำถังเหล็กเปล่านะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับ อ่านค่าน้ำหนักที่ได้นะครับ ลงบันทึกในตารางช่องที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงานขั้นที่สองนะครับนำเทอร์โมมิเตอร์นะครับ วัดอุณหภูมิน้ำนะครับ จากนั้นนะครับนำน้ำนะครับ เติมลงในถังเหล็กให้เต็มนะครับ อ่านค่าน้ำหนักของถังเหล็กและน้ำรวมกันนะครับ ลงบันทึกในตารางช่องที่สองครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงานขั้นที่สามนะครับ แต่ละกลุ่มได้รับมอบหมายตามหน้าที่ที่ได้รับอาจารย์ให้ให้นะครับ โดยจะมีสองกลุ่มนะครับที่ทำการผสมปูนและเช็คสลัมปูนนะครับ เมื่อสองกลุ่มนั้นทำหน้าที่เสร็จแล้วนะครับนำปูนที่ได้จากกลุ่มของเพื่อนนะครับนำปูนมาใส่ลงในถังเหล็กและทำการอัดให้แน่นนะครับ โดยวิธีการอัดนะครับ อัดทั้งหมดสามชั้น ชั้นละยี่สิบห้าครั้งครับ อัดให้เต็ม หลังจากที่กระทุ้งสามชั้น ชั้นละยี่สิบห้าครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนำเกียงมาปาดด้านบนให้ให้เรียบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับนำถังเหล็กพร้อมปูนนะครับชั่งน้ำหนักและจดค่าให้เรียบร้อย หลังจากที่ทำตัวอย่างถังแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับนำตัวอย่างถังแรกนะครับ เทคืนนะครับแล้วทำซ้ำใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนำค่าที่ได้จดลงตารางเช่นเดิม ค่าที่ได้จากถังเหล็กและปูนจะถูกบันทึกอยู่ในตารางช่องที่ห้าในส่วนของการคำนวณนะครับนำข้อมูลตารางช่องที่หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือน้ำหนักถังเปล่านะครับ ลบด้วยข้อมูลในตารางช่องที่สองนะครับ คือค่าน้ำหนักถังนะครับ บวกด้วยน้ำนะครับคำตอบที่ได้จะออกมาเป็นในตารางช่องที่สามนะครับ ซึ่งก็คือค่าน้ำอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลในตารางช่องที่สี่นะครับ เกิดจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ เราจะเทียบจากตารางความหนาแน่นของน้ำนะครับ ที่อาจารย์ให้มานะครับ โดยจะแบ่งเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอ็กซ์ สอง วาย หนึ่ง และ วาย สอง นะครับ ขั้นตอนการหาความหนาแน่นของน้ำนะครับนำ เก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดแปดสาม นะครับ หารด้วย เก้าจุดหก นะครับ ก็จะออกมาเป็นความหนาแน่นของน้ำนะครับ ตารางช่องที่หกนะครับ จะได้จากตารางช่องที่ห้านะครับ ลบด้วยตารางช่องที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้น้ำหนักออกมาเป็นส่วนของค่าน้ำหนักของคอนกรีตอย่างเดียวนะครับ ตารางช่องที่เจ็ดนะครับ จะหาได้จากน้ำหนักถังในคอนกรีตนะครับ หารด้วยปริมาตรถังนะครับ นั่นก็คือช่องที่หกนะครับ หารด้วยช่องที่สี่นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการสุดท้ายนะครับ บรรทัดที่แปดนะครับ เกิดจากนะครับข้อมูลในตารางช่องที่เจ็ดนะครับ ทั้งหมดนะครับ สามตัวบวกกันแล้วหารด้วยสามนะครับ คำตอบที่ได้ก็จะออกมาเป็นในส่วนของตารางช่องที่แปดครับ